ครับมาครับ วันนี้ <coughs> มีเวลาก็จะได้ลงทำคลิปนะครับก่อนวันหวยออกประมาณ 2-3 วัน ของงวดประจำวันที่ 1 นะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับ 64สำหรับ คลิปนี้ผมจะลงเป็น2ตัวล่างก่อนนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับคัดเด่นคัดแต้มแล้วก็ปักหลักนะครับคัดเด่นคัดแต้มแล้วปักหลักอันนี้ ท่านใดที่มีเลขอยู่ในมือก็ตัดให้เหลือน้อยชุดได้นะครับ นี่เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเลขเด่น ของงวดนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เลขเด่นงวดนี้นะครับก็ จริงๆมันเป็น10ล่างนะครับแต่ว่าผมใช้เป็นเด่น10หน่วยล่างไป นะครับงวดที่แล้วก็9023นะครับงวดที่แล้ว9023ก็เข้าที่3มาที่หลักหน่วยนะครับคือ83วันนี้ได้ที่1245นะครับ เราก็คัดเด่นไว้ก่อน1245นะครับสำหรับเด่นชุดที่1นะครับ ก็เท่ากับ1245ครับ เราจะมาดูเด่นชุดที่2นะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับ <coughs> เด่นชุดที่2เด่นชุดที่2นะครับ รู้สึกจะเป็น นี่ครับเจอแล้วครับเด่นชุดที่2นะครับก็คือ4กับ9นะครับ งวดที่แล้วก็ออก38ตัวนี้ นะครับงวดที่แล้วได้8427นะครับก็เข้าที่8นะครับ วันนี้เลขชนกัน คือใช้2สูตรตัวนี้ครับชนกันที่4กับ9นะครับ แล้วก็เอาชุดนี้มาตั้ง4กับ9นะครับ เลข สำหรับเลขชนนะครับเลขเด่น สูตรที่2นะครับ ได้4กับ9 <coughs> ส่วนชุดนี้นะครับก็คือไปชนแล้วก็คือ1945นะครับชนกัน2สูตรคือ1945เด่นชุดที่3นะครับก็คือ1945นะครับ นี่ก็เรา มาดูชุดเลขดับ นะครับเมื่อเจอเด่นแล้วเรามาดูดับนะครับดับงวดนี้นะครับสำหรับเลข10หน่วยล่างนะครับดับนะครับเลข7นะครับ งวดที่แล้วก็ได้เลข7นะครับงวดนี้ก็ได้เลข7นะครับงวดแล้วได้ดับ7นะครับออก38วันนี้ดับ7เดี๋ยวมาดูว่าจะออกเลขอะไรนะครับ ดับ7นะครับ ดับ7อันนี้ให้สังเกตดูตรงฝั่งนี้นะครับเห็นไหมฮะ2 1 5 6 0นะครับ เลขเด่นเด่นจุดสุดอยู่ก็คือ9กับ4นะครับอยู่ฝั่งนี้ ดังนั้นผมจะเอาตัวเลขฝั่งนี้นะครับมาจับกับเลขที่เด่นก็คือเลข9กับ4ก็คือจากชุดนี้เลยนะครับ ก็คือ9กับ4นะครับVS ไปเลยนะครับ1 2 1 5 6 0นะครับ ก็คือ2 1 5 6 0นะครับ <coughs> งวดที่แล้ว938อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับฝั่งนี้ ก็ งวดที่แล้วนี่คือไม่มานะครับฝั่งนี้ นะครับก็อยู่นี่หมดเลยก็คือ38 83แต่งวดนี้ ผมว่าเลขจะต้องเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ฉะนั้นเมื่อเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จัดการเลยครับ นะครับ49 <coughs> นะครับ vs กับ21560นะครับ อันนี้เรามาดูหลัก10นะครับนี่คือหลัก10นะครับหลัก10ของวันนี้1 2 3 4 5 6 0นะครับเราตั้งที่หลัก10เลย ครับ หลัก10นะครับ เท่ากับ1 2 3 4 5 6 0นะครับ แต้มสำหรับงวดนี้แต้มก็คือตัวนี้นะครับ โอเค แต้มนี่คือแต้ม10หน่วยล่างนะครับแต้ม10หน่วยล่างนะครับ เราจะใช้68407นะครับ68407นะครับงวดที่แล้วก็ เข้าแต้ม1นะครับตัวนี้ นะครับเราจะใช้68407สำหรับแต้ม2ตัวล่างนะครับ68407 2ตัวล่าง932นี่ถือเป็นตัวกันนะครับสำหรับแต้ม อันผมจดแต้มเลยนะครับแต้มเรายกแต้มขึ้นมา แต้ม68407นะครับ68407แล้วก็ตัวรอง932นะครับ932นี่คือแต้มนะครับ แล้วอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จับเลยครับปักหลักตรงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับปักหลักตรงๆว่าจะได้เลขอะไรนะครับ เราก็จัดเลย หลัก10เป็นเลข1นะครับเอามาจับกับ49 41ก็คือ14 145มีไหมครับไม่มีนะครับตัดออกนะครับ14 19แต้ม0มีนะครับ19แต้ม0นะครับได้แล้ว1ตัวนะครับ19 ต่อไปเลข2นะครับ24แต้ม6นะครับเราได้นะครับ24นะครับ24ครับแต้ม6ต่อไป29นะครับ เมื่อกี้14ไม่มาไม่ได้19เราได้ต่อไป24ก็คือแต้ม6 29ก็คือแต้ม1ไม่มีนะครับแต้ม1ไม่มีนะครับ ต่อไป3นะครับ3เราไม่มีในชุดนี้เราก็ตัด3ทิ้งนะครับ ต่อไป5 4ก็คือ4นะครับ ตั้ง4 4 4อะไร4 2นะครับเราใส่4 2นะครับ4 1แต้ม5ไม่มีนะครับ4 1ไม่มี4 5แต้ม9มีไหมครับแต้ม9ถือเป็นตัวรองนะครับแต้ม9ก็คือ4 5นะครับชุดนี้เป็นชุดรองไว้4 6แต้ม0นะครับแต้ม0 4 6นี่นะครับ4 0ก็คือแต้ม4เราก็มีนะครับเราตั้ง4 0นะครับ ต่อไปเลข5นะครับเลข5อยู่ที่หลัก10นะครับเลข5อยู่หลัก10แล้วก็มี5 4นะครับเราก็ใส่5 4 5 4แต้ม9ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นแต้มตัวอ่อนนะครับก็ใส่5 4นะครับ5 4 59 59นี่คือแต้ม4นะมีนะครับ59 59นะครับ ต่อไปเลข6ที่หลัก10นะครับ6 4นะครับแต้ม0 6มีนะครับ6 4ครับ6 4แต้ม0นะครับแล้วก็ไป69แต้ม5 69แต้ม5เราไม่มีนะครับตัดนะครับ69ต่อไป0นะครับเลข0หลัก10นะครับ0 4นะครับ0 4แต้ม4มีนะครับเราตั้ง0 4นะครับต่อไป09แต้ม9มีนะครับแต่ว่าแต้ม9เป็นเลขแต้มอ่อนนะครับแต้ม9เราก็มาวางไว้ตรงฝั่งนี้นะครับ09นะครับ ก็สรุป2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างตรงก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้คือชุดเด่นนะครับ <coughs> ฝั่งนี้คือเด่นนะครับฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้คือเด่นนะครับ ฝั่งนี้คือตัวรองนะครับ อันนี้คือตัวรองนะครับเท่ากับรองนะครับ เป็นชุดรองนะครับ ตัวนี้เป็นชุดรองนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเด่นนะครับฝั่งนี้เป็นชุดเด่น คือเด่นนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดกี่ชุดนะครับ เดี๋ยวขอนับดูนิดนึงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8สำหรับชุดเด่นนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับ ชุดรองก็3 8 แล้วก็9 10 11 ชุดนะครับ สำหรับเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับ ผมชี้เป้าได้ก็คือประมาณไหนประมาณที่ ผมขอเลือกเลข9นะครับ ผมขอเลือกเลข9เลข9ก็คือจะมีตัวนี้1ตัวนะครับ ตัวนี้1ตัวนี่คือที่ผมชอบนะครับ ก็คือชอบโดยส่วนตัว นะครับ ผมชอบเลข9นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ09นั้นเลขที่ผมชอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่นะครับ19กับ59สำหรับ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับ2ตัวล่างตรงงวดประจำวันที่1นะครับวันที่1พฤศจิกาก็คืออีก 2-3 วันเนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเลข2ตัวล่างตรงนะครับงวดประจำวันที่1พฤศจิกา64นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเริ่มทำ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนแล้วก็ต่อคลิปไปเลยก็เป็น3ตัวบนเลยนะครับย้ำนะครับว่าเลขของผมเป็นเลขชุดปักหลักนะครับไม่ใช่ จะกลับนะครับเป็นเลขชุดตรงแล้วปักหลักแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันที่1พฤศจิกายน64ท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ